อันนั้นเล่นตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผม half ครับ
อืมครึ่งครึ่ง
เอิร์ธครึ่งหนึ่งภูผาครึ่งหนึ่งครับผม
เออต้องคีบไว้หน่อยคีบไว้หน่อย
คีบไปหน่อยฮะ
นั้นมันปิดไฟแล้วมันปิดไฟแล้วทำไงบ้างไหนดูดิ
ปิดอะ
ไม่ได้ดูยอมรับว่าไม่ได้ดู special ขอดูหน่อยดิ
จริงๆอ่ะซีน Special มันเหมือนเรา improvise กันหมดเลยนะเพราะจริงๆ
อืม
improvise ใช่
มัน จริงๆตามบทมันมีแค่หนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแค่เออ
อ้อนแค่คำว่าอ้อนอ้อนสิอ้อนผมสิผมจะให้นอนแค่นั้นเอง
อืม อืม
ใช่
แล้วมิกก็เหมือนแบบว่า
แล้วผมก็เล่นเองไปเลยยาว
อ้อนแล้วอ้อนอีกอ้อนจนแบบ
ก็ไม่ให้นอน
ไม่ให้นอน
อืม
อะไรนะครับ
อ้อนยังไงเขาอ้อนยังไง
อ้อนยังไงก็
อ้อนยังไงอ้อนยังไง ทำให้ดูหน่อย ฮะ
โอเคอ่ะ
หนึ่งสองสามนะ
หนึ่งสองสามไป
แค่นอนเฉยๆเหรอ
ข้ามแล้วเปล่าอันนี้ครับ
อ้าวไม่ใช่เหรออ่ะ
<laughs> ด้านล่างบอกว่าอันนี้ก็ improvise ค่ะ
อ้อนเราอ้อนซิเราอ้อนดิ
อันนี้ก็ improvise ค่ะ
อ๋อ
อุ๋ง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 เหรอ เนี่ย
อย่านอนก็อ้อนดิ
เอ้ย
เร็ว
ขอนอนด้วยนะครับ นะเทียน
แต่ผมยังไม่ง่วงเพราะว่าผมดื่มซูเปอร์กาแฟ
เอาอีก
ครับนะครับ
คุณดื่มซุปเปอร์กาแฟหรือยัง
ดื่มแล้วครับผมเลยแข็งแรงขนาดนี้นะฮะ ขอนอนด้วยได้ไหมครับ
โอ้ยมันจริงเกินไปพอแล้ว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 อ่ะปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ10คำถามผ่านไป
ครับผม